ไม่มีใครผ่านมาเลยเหรอวะผมจะหลอกว่าผม AFK
ขอหนึ่งบทครับ ก่อนจะเริ่มตัดสินคดี
ฝนตกขี้หมูไหลคนอะไรมาพบกันครับ
ติ๊กตอกติ๊กตอกยากจังเลยเฉลยหน่อยพี่
ผมโหวตพี่เลยแล้วกัน
เอ้ยกู AFK อยู่กล้ายังกินข้าวอยู่เลย เกินไปถ้าจะโหวตก็เกินไปกล้า เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันที100 บาทครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเกมสายกัญชาของเรามันขาดการเติมเงินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วร้านที่ผมจะแนะนำนั้นคือ CGC Thailand นะครับไม่ว่าจะเติมเงินนะครับหรือว่าเติมผ่าน UID หรือว่าเติมผ่าน ID Password ที่นี่สะดวกปลอดภัยส่งไวบริการดีนะครับไว้ใจได้เลยนะครับผมรับประกันเองลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับ
กูพูดเรื่องจริงคือ พอได้ยินว่าเต้บอกว่าโทรไปแล้วโดนตัดสายพี่ก็เลยคิดได้ทันทีว่าเฮ้ยหรือจะเป็นคนร้ายวะที่ตัดสายน้องพีกล้ามา
เข้าห้องไม่ได้อะ
พี่ฟุกแย่งสีดำอีกแล้วครับพี่ฟุกมาไวกว่า
คุณฟุก
อุ้ย
โปรดใช้เหตุผลในการคุยผมใช้สีน้ำตาลอยู่ครับ
ผมเข้าห้องไม่ได้
จานฟุก
ครับเจมว่าไงเจม
ฟุกใช้สีดำอยู่เนี่ยเปลี่ยนสี
ผมใช้สีน้ำตาลครับ
ทำไมพี่ฟุกไม่คุยกับพวกเราไม่ออกความเห็นเลยทั้งที่พี่ฟุกเป็นนักกวีนะ
กินข้าวอยู่
คุณฟุกฟังสิ่งที่ผมจะพูดก่อนนะคือผม จะโทรหาน้องพีเพื่อที่ตามน้องพีมาเล่นด้วยทีนี้ผมโทรไป แล้วเหมือนกับว่าโปเต้ก็โทรไปด้วย แต่ว่าน้องพีรับสายผม แล้วน้องพีพูดว่า โอ๊ย
กายมาคุยกับลุงเขาหน่อยเร็วพี่กินข้าว
ทำไมไม่รู้ผมคุยแล้วตาพี่แล้ว
โอ้ยฟุก
คุณเอผมกินข้าวแป๊บนึงเดี๋ยวผมได้ใส่สุดเลยไงแบบโป๊ะปะโป๊ะปะแบบนี้ไง
กินก่อนครับกินก่อนครับ งั้นเราก็ไปเล่นก่อนเพราะว่าน้องพีบอกว่าจะกลับมา3 ทุ่ม
โอ้ my
แล้วประเด็นคือแชทหนูมันคือแชทจริง
ก็คือผมไม่คือเข้าใจว่าผมก็กลัวน้องมันเป็นอะไรจริงๆเวรกรรมบรู
เจอกัน
เจอกัน
ตาแรกก็เป็นผีเลย ไม่มีใครผ่านมาเลยเหรอวะผมจะหลอกว่าผม AFK
ผมว่าแหละ
ใครกันครับที่ฆ่าโปเต้
ผมว่าแล้ว
ตอนแรกกล้าอยู่ห้องไหน
ห้องซ้าย
แล้วกล้าก็เดินมาทางขวามาตรงห้องที่เป็น
ไม่ผมขึ้นมา
อ๋อคือกล้าขึ้นไป
ใช่
แต่กล้าไม่ได้ไปตรงที่เติมน้ำมันข้างล่างเลยถูกไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยไป
จริงปะเนี่ย
พี่ฟุก
แล้วกูเห็นผีเหรอวะน่ะ
พี่ฟุกผม
เดี๋ยวพี่เอกพี่หมดใคร
กายว่าไงกาย
ขอหนึ่งบทครับ ก่อนจะเริ่มตัดสินคดี
ฝนตกขี้หมูไหลคนอะไรมาพบกันครับ
ติ๊กตอกติ๊กตอกยากจังเลยเฉลยหน่อยพี่
ผมโหวตพี่เลยแล้วกัน
เอ้ยกู AFK อยู่กล้ายังกินข้าวอยู่เลยเกินไปถ้าจะโหวตก็เกินไปกล้า
พี่เบิร์ดก็ AFK พี่จันฟุก AFK ไอเอฟก็ AFK เล่นเกนชินใน F
แล้วตายอยู่ฮะ
อันนี้ผมเห็นด้วย
จะได้
คดีนี้ไม่ยาก
เสาต่อดิ บรู
ถ้าฟังจากเกมแล้วคดีนี้แก้ไม่ยาก
ใช่ไม่ยากเพราะยังมีขยับ
พูดเลย
อยู่ไม่กี่
ไม่แต่ว่าผมกับแพทกำลังเมามัน
กับการฆ่าคน
เอ้าแล้วทำไมกายพูดช้าไปนิดเดียว
ไม่ใช่
จากเหตุการณ์เนี้ยผมพูดเลยว่า ไอ้ก่อนกดเข้ามาคือผม บอกเลยว่าผมไม่อยากอยู่ยานลำนี้ กูโดนแกตั้งแต่ยังไม่เล่นบรู
ทำไมน้องแพทโดนล่ะ
เอ้าอะไรเนี่ย
เดี๋ยวทำไมโหวตแพท
กายพูดช้าไปนิดนึงเพราะว่าพี่ใช้ข้อมูลเจอกัน
เอาซินเนสเตอร์ก่อน ขอโทษนะ
จะหมดแล้ว 50%
ต้องปิดไฟต้องปิดไฟต้องปิดไฟ ที่หาด ที่หาด ขอโทษนะ
มุดท่อไปรอดเธอเดี๋ยวจะได้
เย่
อุ้ย
แน่ผมกินข้าวอยู่
วอร์มเกมแรกก็วอร์มอย่างเงี้ยแหละ
ประเด็นคือไม่มีใครพุ่งความสงสัยไปที่สองคนนี้เลยกล้ากับพี่เอกตัวกันอย่างเมามัน
เอฟโดนฆ่าได้ยังไงวะ
อาจารย์ฟุกกับ KFK แล้วผมเดินผ่านแล้วผมก็ตายเดี๋ยว
ผมชนะแบบไม่ต้องขยับเท้าอ่ะคิดว่าไง
แก้ตัวไอ้แก้
เฮ้ย ไอ้เนี่ย
ดีมาก
เจมอยู่กลางขวา
ครับ
อุ้ยอ้าวลืมปิดไมค์อ่ะดูกล้อง โอ้เขาอยู่ด้วยกันหมดเลยว่ะ
โอ้อะไรเนี่ย
กล้าอยู่กับพี่
ใช่
คือเราไม่ใช่คนฆ่าศพพี่เจมส์แน่นอนละเราสองคนอ่ะ
พี่ดูกล้องวงจรปิดอยู่ตอนแรกพวกเรารวมตัวกัน4คนที่ห้องแอดมินแล้วกายรู้สึกมายืนตรงกลางเพื่อที่จะแสดงตัวถูกต้องไหมแล้วทีนี้แล้วมีสัญญาณดังพี่ก็เลยวิ่งขึ้นบนไป
ฆ่าเจมส์ซะเลย
ก็ปาดเขาให้
ผมโหวตพี่ฟุกเพราะว่าพี่ฟุกอ่ะกำลังคุยกับคนดูว่าเจมส์อยู่ขวากลางก็จะไปฆ่าพี่เจมส์
ก็แย่แหละพี่ดูกล้องพี่ก็กำลังวิเคราะห์ให้คนดู
ถ้าผมไม่เบรกอ่ะคือ
โอ้โหก็แล้วนี่คืออะไรครับเนี่ย
ก็พี่พูดออกมาบอกเจมส์อยู่ตรงนั้นจะไปฆ่าเจมส์พูดอย่างนี้เลย
ใช่
What the fuck กูโดนนัว กูงงเลยครับแม่งนัวผมเฉย
เฮียแล้ว
พี่เบิร์ดไม่ต้องพูดอะไรแล้วพี่
เฮ้ย
เขาคง
แล้วคุณฟุกโดนเฉยเลยอ่ะ
ผมโดนแบบนี้ตลอดแหละครับผมขอโทษครับพี่เบิร์ด
คือคุณฟุกอ่ะไม่ได้ฆ่าฉันเป็นคนฆ่าเว้ยอันนั้น
ฉันเป็นคนฆ่า
ไม่แล้วนี่สองตาติดสองคนเดิมด้วยนะ
เออ
โกงไปปะเนี่ยแม้แต่ว่าปกติ ผมอ่ะดูคลิปพี่ฟุกถ้าพี่ฟุกเป็นคนอ่ะพี่ฟุกไม่ค่อยสนใจหรอกว่าใครอยู่ตรงไหนแต่เวลาพี่ฟุกไปยิมพอพี่ฟุกคุยกับคนดูผมจำได้
วัดดูคลิปมาว่ะ
เกิน
ศึกษาครับ
<laughs> ก็เลยปาดเข้าให้ ไปละ ไฟจะดับแต่เราก็ไม่กลัว เพราะเราชอบนัว ในสายลมไอโอเค ไอ้ก้าเกิน กล้าเกิน อยู่หน้ากล้องนะ เฮ้ยเวทตัวเอง เรียบร้อยไปละเจอกัน ลูสการ์ดอีกสักกันหนึ่งที เอ๊ะเรียบร้อย กูโดนแน่ กินเลือดยังหมาดหมาดเลยครับผม กระดูกป่นไปหมดท่อนบนโดนทำลาย รอยเลือดลากยาว
พี่รู้ได้ยังไงว่าปะป่นพี่รู้ได้ยังไงพี่บุ๊ค
พี่ไม่รู้แต่ว่าพี่มั่นใจแน่ว่าศพนี้น่าจะเกิดขึ้นสักพักหนึ่งแล้ว
ที่อยู่ตรง
หน้าห้องไฟครับผมแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเป็นผมเพราะว่าผมอัปโหลดไฟล์แล้วก็รูดการ์ดในห้องแอดมินครับ
ตัวเอง
แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเป็นคุณเอกเพราะคุณเอกก็ อัปโหลดไฟล์รูดการ์ดและไปยืนอยู่หน้ากล้องครับ
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
โอ้ขอแค่ชมก็บอกว่าดี
พี่กายด้วยพี่กายด้วย
ว่า
พี่เจมส์ด้วยอันนี้ผมพูดเลยผมพูดทุกคนเลย
ใช่ใช่
ดีดีอันนี้ดีอันนี้ดี
ทีนี้ก็เหลืออยู่คนเดียวแล้วใช่ไหม
กับพี่โบเต้อะ
เฮ้ย
พวกเราไม่รู้เลยว่าอยู่ไหน
ใช่เลยพวกเราไม่รู้เลยว่าเอฟกับโปเต้อยู่ไหน
ผมอยู่ห้อง med bay ครับผม
พี่เวกเอ้ยพี่เวกใครวะ พี่เอกโหวตใครดี
ผมโหวตสีน้ำเงินไปแล้วอ่ะพี่
แต่พี่โหวตสีชมพูอ่ะสีชมพู
ไงเมื่อกี้สีมัน
ไอเจ
มันดูกุ้มกิ่มกว่าสีชมพู
ผมไม่เห็นสีน้ำเงินผมก็เลยโหวตน้ำเงิน
กิ่มคืออะไรวะ
ไม่เห็นอะไร
เนี่ย เต้ไปบวชคุณฟุกอ่ะใช่ไหมเต้ ทำไมอ่ะ
ชัวร์
auto attack กันและกัน
เต้เต้อย่าขำเต้อย่าขำ
ผม auto attack กันและกัน
ไหนละ
เรายืนทำ อะไรกันวะเนี่ย ผมว่ามีสิทธิ์เป็นไอเจมส์แต่เจมมันไม่ฆ่าผมตั้งแต่แรกอะ เฮ้ย
พี่เอก
ว่าครับ
แป๊บหนึ่งผมมีคำถาม
ว่ามา
พี่ต่อสายไฟเร็วมากเลยนะพี่เมาส์ DPI เท่าไหร่
ต่อไวเป็นปกติอยู่แล้ว
แต่ สี่เส้นเลยนะพี่
ว่าครับ
พี่เจมส์
พี่อาจารย์ฟุก เขาทำ quest แล้วไม่ขึ้น
quest อะไรพี่เจมส์
quest ในห้องไฟเดินโยกซ้ายขวาแบบ
เบาเจมเบาพี่ยังไม่ได้ทำเลยพี่ยืนเชิง
พี่บอกพี่ทำแล้วไม่ใช่หรอ
ผมว่าแล้วทำไมพี่ต้องมา
เดี๋ยวไอ้เต้มึงหุบปากก่อนอันดับแรกเดี๋ยวเรียบเรียงก่อนนะครับคือตอนแรกอ่ะผมอยู่กับคุณเอกในห้องแอดมิน ถูกต้องแล้ว ผมก็เลยไปเจอศพแพทที่หน้าห้องไฟเพราะผมจะไปทำ quest ไงล่ะครับ
เฮ้ย
สามารถเดินตามผมได้ผมมี quest สแกนนะพี่สามารถพูด quest ได้
ไม่แต่พี่ฟุกอะไม่พูดอย่างนั้นพี่ฟุกบอกว่าพี่ไม่ได้ทำพี่ไปยืนเฉยๆซึ่งแปลกและอันนี้คือแปลกเลยห้องไฟคือจุดที่คนธรรมดากลัวที่สุดแล้วเพราะเป็นตัวโดนฆ่าง่าย
จะกลัวทำไมไอ้เจมมันยืนอยู่ข้างหน้าผม
คุณนักล่า
ไม่ตาเอกตาเอกถ้าตาเอกตัดสินใจตาเอกจะรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตเลย เจอกัน อย่างมึนเลยอ่ะเนี่ยผมมี quest สแกนเนี่ยผมมี3 quest เนี่ยไม่มีใครฟังฉันเลยอ่ะไอ้เจมก็ แขนว่ะ วันนี้นะครับ
ทุกคนครับ
ทำกรมาเลยรอใส่พร้อมผม
คือ
พวกเราจะแกง
ที่แล้วเนี่ยนะที่เราโหวต F ไปเนี่ยทุกคนจำได้ไหมครับว่า มีหนึ่งคนที่ไม่ได้โหวต F แล้วไปโหวต คุณฟุก
กายปะ
ไม่ใช่
ก็เรา auto attack กันพี่สองครั้งแล้วเนี่ย
พี่ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะโปเต้ทำไมถึงไม่ตามนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็พอถึงตามเมื่อกี้พี่ก็งงเหมือนกันทำไมพี่ถึงไปโหวตคุณฟุก คุณฟุกผมขอโทษนะ จริงแล้วเนี่ยผมจะบทโปเต้แต่สีมันใกล้ๆกัน ขอโทษนะคุณฟุก
ผมว่านะพี่ปั่นเลย
ฟังขึ้นพี่
คนก็ไม่ใช่จักรยาน
จังหวะพี่เอกจิ้มจุ่มอ่ะคือมันเร็วเกินไปมากๆพี่สำหรับสี่เส้น
คือกูเซียนมากเว้ยกูเซียนสุดๆจริง
โอกาสเป็นไปได้พี่
แต่ไอ้คำที่บอกว่าเซียนนี่คือมันก็ตอบโจทย์ทุกอย่าง
เอาเดี๋ยวพี่เจมเราสงสัยพี่เอกทำไมเราโหวตพี่เต้กันหมดเลยวะ
ไม่เดี๋ยว
งงจะจัด
เป็นจริง
ขอโทษพี่จันฟุก
วิญญาณอาฆาต
ทำไม